I remember on that day, there was a professor. Her name is Thongdee Chivapuk. She came and spoke about internship projects. She said in three years she would come back and select some students. So I set it as a goal. Eventually, three years later, I got selected.
For the English within the university, it is very important, and I want to everyone to focus on studying English so that it can be used to study or work in the future.
When I was in the university, I motivated to speak English because of my friend who is from Bhutan, Germany, Netherlands. Because we have to work in the class as a group. We sharing ideas, we spending time together. That's motivate me.
ไปสัมภาษณ์งาน ถ้าเรามีความรู้ด้านภาษาอังกฤษเนี่ยมันทำให้เราเป็นจุดเด่นในการเป็นตัวเลือกนั้นๆ ในการเข้าไปทำงาน
เกิดจากที่ดิฉันเนี่ยอยากจะไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ประเทศเอสโตเนียค่ะ คือณตอนนั้นเนี่ยทางคณะนะคะได้ทำ เอ็ม โอ ยู ค่ะกับมหาวิทยาลัยที่ประเทศเอสโตเนียค่ะ ก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยอยากพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะถูกคัดเลือกให้ไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่นู่นค่ะ
เวลาเราไปอย่างการถ้าเราออกไปเจอฝรั่งข้างนอกครับ เราให้กล้าแสดงออกครับฝึกพูดภาษาอังกฤษให้กับชาวต่างชาติให้รู้ว่าเราเพิ่ม skill มันจะเป็นการเพิ่ม skill ให้เราอย่างน่าดีมากนะครับ
เพราะการที่เรามีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษที่มีในที่ดีในระดับหนึ่ง มันอาจจะทำให้เรามีเครดิตในการรับเข้าการทำพิจารณาสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะครับ
ก่อนที่เราจะเป็นแคนดิเดตในการเข้าสัมภาษณ์ แน่นอน เรซูเม่เราอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยเราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ระดับไหน แน่นอนมันมีการสอบโทอีกในการวัดระดับความรู้ของเราในเรื่องภาษาอังกฤษ ซึ่งบางบริษัทมีหลักเกณฑ์ในการรับ
แรงจูงใจนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษตอนอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะคิดว่าภาษาอังกฤษทำให้ดิฉันสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นค่ะ
ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่องค์กรนี้ สิบ ปี องค์กรผมเป็นบริษัทข้ามชาติจากประเทศญี่ปุ่น ผมต้องทำงานร่วมกับชาวญี่ปุ่น ชาวไทย และชาวภูมิภาคเอเชียอย่างอินเดีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย
มีการจัดหาคุณครูหรือว่าคณาจารย์นะครับ สอนภาษาอังกฤษอย่างน้อยสาขาละหนึ่งคน มันเป็นการเจาะลึกว่านักศึกษาเนี่ยอยู่อยู่ใกล้กับคุณครูเนี่ยและสามารถจะน่าจะเข้าเข้าหาแล้วก็เข้าถึงได้
อยากให้มหาลัยเพิ่มสื่อการสอนภาษาอังกฤษ มีตัวอย่างให้นักศึกษาได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เราพูดคุย face to face เรามีเกมมาเล่นนะ เรามีปาร์ตี้นะ เรามีของขวัญให้แลกอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเหมือนการเรียนกับเด็กเล็กก็จริงแต่ว่ามันช่วยดึงดูดให้กับนักเรียนอะอยากเรียนมากขึ้น กระตุ้นความสนใจมากยิ่งขึ้น หนูคิดว่าตรงเนี้ยเป็นข้อดี
ที่มันสำคัญมากที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดในการเข้าถึงภาษาได้มากขึ้นนะครับ ก็คือว่าอยากจะให้นักศึกษาหรือหรือมหาลัยนะครับ ได้มีโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่ไปเป็น partner กับบริษัทต่างชาตินะครับ เพื่อจะให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปฝึกงานที่บริษัทต่างชาติโดยตรง เพื่อจะได้ประสบการณ์ณตรงนั้นโดยตรง ผมคิดว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันมันมันทำให้เราได้รู้สึกว่า เวลาเราทำงานเนี่ยเราจะได้รับรู้หรือว่ามีประสบการณ์กับการทำงานของบริษัทต่างชาติอะไรยังไงมั่ง ก่อนที่จะไปทำงานจริงนะครับ